ณ หมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบ แต่อุดมไปด้วยเรื่องซุบซิบนินทาของชาวบ้าน หนึ่งในหัวข้อที่พูดถึงอยู่เสมอ นั่นก็คือทวี หนุ่มหล่อประจำหมู่บ้าน ผู้ที่มีหน้าตาคมคาย ผิวพรรณที่สะอาดสะอ้าน และกิริยามารยาทที่ดูเป็นสุภาพบุรุษเสียจนใครๆเห็นก็จะต้องชื่นชมนั่นเอง แม่เอ้ย เอ็งเคยเห็นลูกชายของคุณนายเพนไหม โอ้โห หล่อจนพระเอกหนังยังอาย เสียงของป้าจันจากร้านขายข้าวแกงพูดขึ้น พร้อมมือที่ตักแกงส่งให้ลูกค้า แม่แกนี่นะ ก็พูดไป มันหล่อขนาดนั้น แล้วทำไมมันยังไม่มีเมียอีกล่ะ ยายสมศรีขาประจำร้านแกงเอ่ยถามอย่างสงสัย แม่ยายเอ้ย จะไปมีได้ยังไงล่ะ ก็คุณนายเพนนั่นแหละ ตัวดีเลย ทั้งขี้เหนียวเจ้ากี้เจ้าการ จะให้ผู้หญิงคนไหนมายุ่งกับลูกชายได้ง่ายๆได้ยังไง ทุกคนในหมู่บ้านต่างก็รู้ดีว่าทวีนั้นเป็นคนที่รักแม่มาก เขาเชื่อฟังคุณนายเพนทุกคำพูด แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็จะต้องขออนุญาตแม่ก่อนอยู่เสมอ และนี่เองที่กลายเป็นกำแพงขวางกั้นความรักของเขานั่นเอง เฮ้ย พูดไปแล้วก็น่าเสียดายนะ ไอ้ทวีน่ะมันหน้าตาดี เอาการเอางาน จะไถนาทำไร่ ซ่อมแซมบ้านเรือน มันก็ทำได้หมดเลย แถมมันยังสุภาพเรียบร้อยอีกต่างหาก ป้าจันถอนหายใจ โอ้ย แต่ก็นั่นแหละ ถ้าจะต้องแต่งงานแล้วไปอยู่บ้านเดียวกับแม่ของมันนะ ถ้าเป็นฉัน ฉันก็ไม่เอาหรอก คนแบบคุณนายเพนขี้เหนียวจะตาย จะกินอะไรก็ยังต้องคิดแล้วคิดอีกเลย ยายสมศรีเสริมด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ทวีเองก็ไม่ได้โง่พอที่จะไม่รู้ว่าแม่ของเขานั้นเป็นที่เลื่องลือในทางลบ แต่เขาก็เลือกที่จะยิ้มแย้มและนิ่งเงียบทุกครั้งที่ได้ยิน เขาพูดกับตัวเองอยู่เสมอว่า แม่น่ะเลี้ยงเรามาด้วยความลำบาก จะขี้เหนียวไปหน่อยก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย แค่เราสบายใจก็พอแล้วล่ะ ในสายตาของคนในหมู่บ้าน ทวีเป็นเหมือนชายในฝันของหญิงสาวหลายๆคน แต่การที่ได้มองเขาจากระยะไกลก็ดูจะปลอดภัยที่สุดแล้ว เพราะไม่มีใครกล้าเสี่ยงที่จะเข้าใกล้ชีวิตคู่ที่ต้องปะทะกับคุณนายเพนเลยสักคน ในเย็นวันนั้น ขณะที่ทวีกำลังซ่อมรั้วไม้เก่าๆหน้าบ้าน เสียงแหลมสูงของคุณนายเพนก็ดังขึ้นมาจากในบ้าน ทวี ทวีเอ้ย แม่บอกให้เอาข้าวของพวกนี้ไปเก็บ ทำไมยังอยู่ตรงนั้นอีกล่ะ จะรอให้แม่พูดอีกซ้ำกี่รอบ ครับแม่ เดี๋ยวผมจะทำให้ตอนนี้เลยนะครับ ทวีรีบตอบรับผู้เป็นแม่ด้วยน้ำเสียงที่นอบน้อม ก่อนจะปัดฝุ่นที่มือแล้วเดินเข้าไปทำตามคำสั่งของแม่อย่างที่ไม่มีเงื่อนไข เขาไม่เคยแม้แต่ที่จะปริปากบ่นแม้แต่คำเดียว แต่ในหัวใจของเขาลึกๆ ก็อดสงสัยไม่ได้ว่า หรือเขาจะไม่มีวันได้แต่งงานเลย เสียงหัวเราะและเสียงพูดคุยของชาวบ้านยังคงดังก้องอยู่ในร้านขายข้าวแกง ขณะที่ทวีทำหน้าที่ลูกชายที่แสนดีของเขาต่อไปอย่างไม่มีวันหยุดพัก เช้าวันนี้อากาศสดใส หมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบเริ่มมีชีวิตชีวามากขึ้น เมื่อรถกระบะคันหนึ่งแล่นเข้ามาจอดที่หน้าบ้านหลังเก่า หญิงสาวผู้ที่มีหน้าตาดีที่เคยเป็นดาวเด่นในหมู่บ้านเมื่อสมัยเรียน กระแตในวัย 20 ปลายๆ ยังคงความงามไว้ไม่มีเปลี่ยนแปลง ดวงตากลมโต ใบหน้ารูปไข่ และรอยยิ้มสดใสที่ทำให้ใครต่อใครเห็นก็จะต้องหลงรักเธอ เธอเพิ่งกลับมาจากการทำงานในตัวเมืองใหญ่ เพื่อมาเยี่ยมแม่ของเธอที่ยังอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านนี้นั่นเอง และบ้านของเธอก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านของทวีนัก ทันทีที่รถจอดสนิท กระแตเปิดประตูลงจากรถ สวมชุดเสื้อเชิ้ตสีขาวกับกางเกงยีนธรรมดา แต่ความธรรมดานั้นกลับทำให้เธอนั้นดูโดดเด่นมากขึ้นไปอีก ทวีซึ่งกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ที่หน้าบ้าน หันไปเห็นภาพนั้นพอดี เขาถึงกับหยุดนิ่ง รู้สึกเหมือนหัวใจเต้นแรงผิดปกติ กระแต นั่นกระแตใช่ไหม กลับมาแล้วหรอ มาเยี่ยมแม่สินะ ทวีเดินเข้าไปทักทายด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นและสุภาพ ใช่จ้ะพี่ พี่ทวีใช่ไหมจ๊ะ ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะจ๊ะพี่ กระแตยิ้มให้กับเขาท่าทางเป็นกันเองเหมือนในสมัยก่อน โอ้โห กระแตขนของมาเยอะเลย เดี๋ยวพี่ไปช่วยนะ เขาไม่รอให้กระแตตอบ ทวีรีบเดินไปที่ท้ายรถ หยิบกระเป๋าใบใหญ่และของจิปาถะอื่นๆลงมาให้กับเธอ ขอบคุณนะจ๊ะพี่ แม่ พี่นี่ยังน่ารักเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ กระแตพูดพร้อมกับหัวเราะเบาๆ ทวีเกาแก้มเขินๆ ก่อนจะช่วยขนของเข้าไปเก็บในบ้านให้กับเธอ ในขณะเดียวกัน คุณนายเพนที่กำลังแกะเมล็ดข้าวโพดอยู่บนชานบ้าน มองดูสถานการณ์ทั้งหมดด้วยความสนใจ แววตาที่เคยดุดันตอนเห็นหญิงสาวคนอื่นเข้าใกล้ลูกชาย แต่ตอนนี้กลับดูอ่อนโยนลงอย่างผิดปกติ อ้าว กระแตนะเหรอลูก นางหนูข้างบ้านที่เคยเรียนเก่งๆนะใช่ไหม คุณนายเพนถามด้วยเสียงดัง จ้าป้า กระแตเองจ้ะ พอดีว่ากลับมาเยี่ยมแม่ช่วงวันหยุดนะจ้าป้า กระแตเดินมาทักทายคุณนายเพนด้วยน้ำเสียงที่นอบน้อม เออเออเออ ดีแล้วละโตขึ้นมาก็สวยเชียวนะ เอาการเอางานเหมือนแม่เราละสิ ถึงได้ทำงานในเมืองได้ เก่งมากเลย คุณนายเพนพูดพลางพยักหน้าอย่างพอใจ แม่ นางหนูนี่ก็ไม่เหมือนผู้หญิงสมัยนี้ที่ขี้เกียจขี้คร้านหวังจะเกาะผู้ชายไปวันๆ ดีแล้วละกระแตลูกเอ้ย ทวีที่กำลังยืนอยู่ใกล้ๆ ถึงกับแอบยิ้มเมื่อเห็นท่าทีของแม่เขาในวันนี้ นี่อาจจะเป็นครั้งแรกที่คุณนายเพนไม่ได้กีดกันหญิงสาวที่เข้ามาใกล้กับทวี กลับกันเธอดูจะชอบกระแตเสียด้วยซ้ำ เพราะกระแตเป็นผู้หญิงที่มีทั้งความสวยและความเก่งในสายตาของคุณนายเพนนั่นเอง อ้าวนางหนูเอ้ย ถ้าเย็นวันนี้ว่างก็มาทานข้าวที่บ้านของป้าสิ ป้าจะทำแกงเขียวหวานเอง ลูกชายป้าทวีน่ะ มันชอบแกงเขียวหวานมากเลยนะ คุณนายเพนพูดขึ้นมาอย่างไม่ทันให้กระแตได้ตั้งตัว กระแตหันไปสบตาทวีที่ยืนอยู่ข้างๆ ทวีก็รีบเสริมแม่ทันที ใช่ใช่กระแต ถ้าอย่างนั้นมากินด้วยกันนะ โอ้โห ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะป้า ถ้าไม่รบกวนกระแตจะมานะจ๊ะ กระแตตอบยิ้มยิ้ม ในค่ำคืนนั้น หลังจากที่กระแตจัดของเสร็จ ทวีมายืนหน้าบ้านของตัวเอง มองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว เขารู้สึกเหมือนหัวใจเริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้ง นี่อาจเป็นโอกาสที่เขานั้นจะได้สานสัมพันธ์กับกระแตก็เป็นได้ แต่ในใจลึกๆ เขาก็อดหวั่นในใจไม่ได้ว่าแม่ของเขาจะเปลี่ยนท่าทีเมื่อไหร่ หลังจากที่ได้รับการสนับสนุนจากคุณนายเพนผู้เป็นแม่ ทวีเริ่มมีความสนใจมากขึ้นที่จะเข้าหากระแต เขาใช้ทุกโอกาสที่มีเพื่อช่วยเหลือเธอ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยขนของในตลาด ซ่อมแซมบ้าน หรือแม้แต่เก็บผลไม้ในสวนของแม่กระแต กระแตเองก็เริ่มเปิดใจให้กับทวีมากขึ้น เธอชื่นชมในความอ่อนโยน ความเป็นสุภาพบุรุษ และความขยันของเขา ไม่นานนัก ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็พัฒนาจนกลายเป็นคู่รักที่คนในหมู่บ้านต่างก็เอาใจช่วยนั่นเอง หลังจากความสัมพันธ์ระหว่างทวีกับกระแตพัฒนาขึ้นจนทั้งคู่นั้นตกลงเป็นแฟนกัน กระแตเริ่มชักชวนให้ทวีคิดถึงอนาคต เธอเชื่อว่าชีวิตในเมืองกรุงจะเปิดโอกาสให้กับทั้งสองได้สร้างอนาคตที่มั่นคงมากกว่าอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ เย็นวันนั้นขณะที่ทั้งคู่กำลังเดินเล่นในสวนหลังบ้าน กระแตก็เอ่ยขึ้นอย่างจริงจัง พี่จ๊ะ กระแตคิดว่าถ้าเราแต่งงานกันไป เราคงต้องมีเงินเก็บมากกว่านี้นะจ๊ะพี่ พี่เคยคิดที่อยากจะไปหางานทำในเมืองกรุงบ้างไหมจ๊ะ เมืองกรุงงั้นหรอ ทวีหยุดคิด สีหน้าดูลังเล กระแต พี่ไม่เคยออกจากหมู่บ้านนี้เลยนะ แล้วถ้าพี่ไป แม่ของพี่จะอยู่ยังไงล่ะ อ้าว พี่จ๊ะ พี่ลองคิดดูสิจ๊ะ เมืองกรุงมีงานเยอะมากมาย กระแตก็ยังมีเพื่อนที่สามารถช่วยพี่หางานได้นะจ๊ะ พี่อาจจะหาเงินได้เร็วกว่าอยู่ที่นี่อีก กระแตพูดอย่างมั่นใจ คืนนั้นเอง หลังจากที่เก็บความคิดอยู่ครู่ใหญ่ ทวีตัดสินใจพูดกับแม่ของเขาโดยตรง เขานั่งลงข้างๆคุณนายเพนที่กำลังนั่งสานตะกร้า แม่ครับ คือว่ากระแตอยากให้ผมลองไปทำงานที่เมืองกรุง จะได้เก็บเงินให้ได้มากกว่านี้ แม่คิดว่ายังไงบ้างครับ คุณนายเพนหยุดมือทันที เงยหน้าขึ้นมามองลูกชายด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความกังวล ไปทำงานที่เมืองกรุงอย่างนั้นหรือ เธอถามย้ำด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูไม่เห็นด้วย ครับแม่ กระแตบอกว่าถ้าผมทำงานที่นั่น ผมก็จะเก็บเงินได้เร็วมากขึ้น จะได้มีเงินมาสู่ขอเธอ แล้วก็สร้างครอบครัวที่มั่นคงไงครับแม่ คำพูดของทวีทำให้คุณนายเพนนิ่งไปสักพัก ก่อนที่เธอจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เข้มมากขึ้น แล้วแกน่ะ คิดบ้างไหมว่าถ้าแกไปแม่จะอยู่ยังไง แกเป็นลูกชายคนเดียวของแม่ แกคิดจะทิ้งแม่ไว้คนเดียวอย่างนั้นหรือ แม่ครับ ผมไม่ได้จะทิ้งแม่นะครับ ทวีรีบอธิบาย ผมก็แค่คิดว่ามันจะทำให้ผมมีอนาคตที่ดีขึ้น แล้วแม่ก็สนับสนุนผมกับกระแตไม่ใช่หรอครับ สนับสนุนให้แกจีบนางกระแตน่ะมันใช่ แต่ไม่ได้หมายความว่าฉันอยากจะสนับสนุนให้แกกับมันไปอยู่ในเมืองกรุงที่ไกลขนาดนั้น คุณนายเพนพูดด้วยน้ำเสียงที่แข็งกร้าว ทวีรู้สึกเหมือนถูกดึงกลับมาสู่ความเป็นจริง เขารู้ดีว่าแม่ของเขาเป็นห่วงเขามาก แต่คำพูดของเธอก็ทำให้เขาสับสนเช่นเดียวกัน แม่ครับ ผมแค่ ฟังฉันนะ แม่ไม่ได้อยากให้แกไปไหนทั้งนั้น แกเป็นลูกชายคนเดียวของแม่ แม่เลี้ยงแกมายากลำบากแค่ไหนแกรู้หรือเปล่า ถ้าแกไปอยู่เมืองกรุงแล้วเป็นอะไรขึ้นมา แล้วใครกันมันจะมาดูแลฉันล่ะ วันรุ่งขึ้น ทวีเดินกลับไปหากระแตพร้อมสีหน้าที่หนักใจ เขาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับเธอฟัง กระแต พี่ขอโทษจริงๆนะ แม่พี่ไม่อนุญาตให้พี่ไปน่ะ กระแตฟังแล้วนิ่งไปชั่วครู่ ก่อนจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ผิดหวัง พี่ทวีจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วเราจะทำยังไงกันต่อไปล่ะจ๊ะพี่ ถ้าอยู่ที่นี่เมื่อไหร่พี่จะเก็บเงินได้สักที พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่เข้าใจความห่วงใยของแม่พี่นะกระแต แต่พี่ก็ไม่อยากเสียโอกาสที่กระแตพูดถึง ทวีพูดพร้อมกับถอนหายใจ เขารู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในความรักของแม่กับความฝันของตัวเอง พี่จ๊ะ กระแตไม่ได้อยากกดดันอะไรพี่เลยนะจ๊ะ แต่กระแตแค่อยากให้พี่คิดดีๆ คิดดีๆสิจ๊ะพี่ ว่าอนาคตของเรามันจะเป็นไปได้ยังไง ถ้าพี่ไม่ยอมตัดสินใจด้วยตัวเอง คืนนั้น ทวีกลับมานั่งครุ่นคิดอยู่ใต้ต้นไม้หน้าบ้าน เขารู้สึกเหมือนหัวใจของเขาถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งอยากทำตามความฝันที่จะสร้างอนาคตที่มั่นคงกับกระแต แต่อีกส่วนหนึ่งก็ไม่อาจปล่อยให้แม่ที่เขารักมากที่สุดต้องอยู่เพียงลำพัง เช้าวันนี้ในหมู่บ้านที่เคยเงียบสงบ กลับเต็มไปด้วยความวุ่นวาย เมื่อข่าวเรื่องแม่ของกระแตหกล้มและหัวฟาดพื้นกระจายออกไปทั่วหมู่บ้าน ทวีที่ได้ยินข่าวจากชาวบ้านก็รีบมาหากระแตที่บ้านในทันที เขาเห็นว่าเธอนั้นกำลังเก็บข้าวของอย่างเร่งรีบ กระแต แม่เป็นยังไงบ้าง ทวีถามด้วยความเป็นห่วง พี่จ๊ะ หมอบอกว่าแม่ต้องผ่าตัดด่วนจ้ะพี่ แต่ตอนนี้กระแตยังมีเงินไม่มากพอ กระแตต้องรีบกลับไปทำงาน แล้วก็หาเงินเพิ่มจ้ะพี่ กระแตตอบด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความกังวล กระแตมีอะไรให้พี่ช่วยไหม ทวีถามเธอ กระแตหยุดมือทันที หันมามองทวี ก่อนจะถามด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง พี่จ๊ะ แล้วพี่ตัดสินใจได้หรือยังจ๊ะพี่ กระแตจะถามพี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ พี่พร้อมจะไปกับกระแตหรือเปล่า กระแต คือว่าพี่ ทวีอึกอักไม่สามารถให้คำตอบได้ในทันที กระแตถอนหายใจยาว เธอพยายามเก็บความรู้สึกที่ตีตื้นขึ้นมาในใจ ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงที่นิ่ง แต่เต็มไปด้วยความผิดหวัง พี่จ๊ะ กระแตเข้าใจแล้วล่ะจ๊ะพี่ พี่ไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วล่ะจ๊ะ กระแตแค่อยากจะบอกว่า กระแตเสียใจมากนะจ๊ะพี่ ที่คนอายุมากขนาดนี้แล้วกำลังจะสร้างครอบครัวกับกระแต แต่พี่กลับไม่มีความเป็นผู้นำเลย กระแต พี่ไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนั้นเลยนะ แต่พี่ต้องคิดถึงแม่ด้วย จ้ะพี่ พี่คิดถึงแม่ แต่กระแตอยากถามจริงๆ ว่าแล้วพี่เคยคิดถึงกระแตบ้างหรือเปล่า พี่รู้ไหมว่าการสร้างครอบครัวมันไม่ได้หมายถึงการอยู่ใต้คำสั่งของแม่พี่อย่างเดียว แต่มันก็คือการที่เราต้องสร้างอนาคตของเรา ถ้าพี่ตัดสินใจไม่ได้เลย กระแตก็ไม่รู้ว่าจะสร้างอนาคตกับพี่ได้ยังไงแล้วล่ะจ้ะ ช่วงบ่ายวันเดียวกัน กระแตเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้ว เธอออกเดินทางพร้อมกับกระเป๋าเดินทางและเอกสารต่างๆ ทวีเดินมาหยุดที่หน้าบ้านของเธอ กระแต ทวีเรียกชื่อเธอ มีอะไรเหรอจ๊ะพี่ กระแตหันมาด้วยสายตาที่เย็นชา เธอไม่เหลือความหวังใดๆจากทวีอีกต่อไปแล้ว พี่อยากบอกว่าพี่เสียใจนะกระแต พี่อยากไปกับกระแต แต่ว่าพี่ ทวีพยายามที่จะอธิบาย แต่คำพูดของเขากลับขาดๆหายๆ เพราะเขาไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรให้เธอนั้นสบายใจ กระแตมองเขาอย่างเจ็บปวด พี่ทวีจ๊ะ ถ้าพี่ยังตอบกระแตไม่ได้ พี่ก็ไม่ต้องพูดอะไรแล้วละจ้ะ ตอนนี้กระแตไม่มีเวลามากพอที่จะรอพี่อีกต่อไปแล้ว คืนนั้นทวีกลับมานั่งอยู่ที่หน้าบ้านของตัวเอง เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลาย เขารักกระแต แต่เขาก็รักแม่ของเขามากเช่นเดียวกัน ทวีเงยหน้าขึ้นมามองแม่ ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ แม่ครับ กระแตจะกลับเมืองกรุงพรุ่งนี้แล้ว เธออยากให้ผมไปด้วยนะครับแม่ แต่ผมยังตัดสินใจไม่ได้ เพราะผมก็เป็นห่วงแม่เหมือนกัน คุณนายเพนมองลูกชายด้วยสายตาที่เข้มงวด แม่ แล้วแกคิดว่าแม่จะปล่อยให้แกไปได้ง่ายๆงั้นหรือ แกเกิดแล้วก็โตที่นี่ นี่มันคือบ้านของแก ฉันบอกแกกี่ครั้งแล้ว ไม่ใช่เมืองกรุงที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย แม่น่ะเลี้ยงแกมาคนเดียว แม่ไม่อยากให้แกไปไหนทั้งนั้นนั่นแหละ คำพูดของแม่ยิ่งทำให้ทวีรู้สึกเหมือนถูกบีบบังคับให้จนมุม เขารู้ว่าแม่นั้นรักเขา แต่เขาก็เริ่มสงสัยว่าความรักนั้นกำลังกลายเป็นโซ่ตรวนที่พันธนาการเขาไว้หรือไม่ ในคืนนั้น ทวีจมอยู่กับความสับสน เขาไม่อาจตัดสินใจได้ ความรักระหว่างแม่ หรือความรักที่เขานั้นมีต่อกระแต เช้าวันนี้บรรยากาศดูเงียบเหงาเป็นพิเศษ เสียงนกร้องที่เคยสดใสกลับแฝงด้วยความเศร้าในอากาศ กระแตยืนอยู่ข้างรถกระบะที่จอดเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางกลับเมืองกรุง ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความผิดหวังและร่องรอยของน้ำตาที่แห้งไปเสียแล้ว เธอหันไปมองที่บ้านของทวี บ้านที่อยู่ข้างๆ ที่ตอนนี้เงียบสนิทเหมือนกับทุกวัน กระแตหวังว่าเขาจะออกมาส่งเธอ แม้เพียงชั่วครู่ แต่ไม่มีแม้แต่เงาของเขาเสียเลย ที่หน้าบ้านของทวีมีเพียงแค่คุณนายเพนยืนกอดอก มองมาทางกระแตด้วยสายตาที่เย็นชา ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความพอใจที่สิ่งต่างๆนั้นเป็นไปตามที่เธอต้องการในตอนนี้ แม่คิดจะมาหลอกลูกชายฉันอย่างนั้นเหรอ เป็นผู้หญิงแท้ๆ แต่กลับมาชวนผู้ชายไปอยู่ด้วย เจ้าค่ะเอ้ย มาฟังนะ ชาวบ้านชาวช่อง หวังจะให้ลูกชายฉันทิ้งบ้านทิ้งแม่ โอ้ย แต่เสียใจด้วยนะ ไม่มีทางทำได้สำเร็จหรอก เสียงคุณนายเพนดังลอดออกมาจากปากของเธอ ชัดเจนจนลอยไปตามลม กระแตได้ยินทุกคำพูด เธอหันไปมองคุณนายเพนด้วยสายตาที่ทั้งเจ็บปวดและแข็งกร้าว คุณป้าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะจ๊ะ กระแตไม่ได้อยากที่จะหลอกพี่ทวีหรือว่าใครทั้งนั้น กระแตแค่อยากสร้างชีวิตที่ดีขึ้น แล้วกระแตก็หวังแค่ว่าพี่ทวีจะมีความกล้าที่มากพอ แต่ถ้าพี่เขาไม่กล้า กระแตหยุดพูดเพียงแค่นั้นก่อนที่จะเบือนหน้าหนี ภายในบ้านของทวี ทวีนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหาร เขามองออกไปทางหน้าต่าง เห็นรถของกระแตจอดอยู่ที่หน้าบ้านเธอ เขาอยากจะลุกออกไป อยากจะไปช่วยเธอขนของครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะไปบอกลา แต่เสียงแม่ของเขาก็ดังขึ้นในหัว นี่แกคิดจะทิ้งแม่ไปจริงๆหรอ แม่เลี้ยงแกมาอย่างยากลำบาก แกจะเลือกผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วทิ้งแม่ได้ลงคอเชียวหรือ ทวีจึงทำได้เพียงแค่นั่งนิ่ง สับสน และไม่กล้าตัดสินใจ เขารู้ว่าการเลือกแม่คือสิ่งที่ถูกต้องในสายตาของคนอื่น แต่ทำไมมันถึงรู้สึกเหมือนเขากำลังสูญเสียบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญในชีวิตของเขาไป หน้าบ้านของกระแต กระแตขึ้นรถกระบะพร้อมกับกระเป๋าเดินทาง เธอปิดประตูรถและหันหน้าไปมองที่บ้านของทวีเป็นครั้งสุดท้าย หวังว่าสักวินาทีหนึ่งเขาจะปรากฏตัวขึ้น แต่สิ่งที่เธอเห็นมีเพียงแค่เงาของคุณนายเพนที่ยืนกอดอกอย่างท้าทาย รถกระบะเคลื่อนตัวออกจากหมู่บ้าน ทิ้งไว้เพียงแค่ความเงียบและความเจ็บปวดในใจของกระแต หลังจากกระแตจากไป เมื่อเสียงรถค่อยๆหายไป คุณนายเพนเดินกลับเข้าไปในบ้านด้วยสีหน้าที่ดูพึงพอใจ จบเรื่องสักทีนะ เธอบ่นพึมพำกับตัวเองเบาๆ ขณะที่ทวียังคงนั่งนิ่งอยู่ที่เดิม ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและความเสียใจ แม่ครับ ทำไมแม่ต้องพูดแบบนั้นกับกระแตด้วยล่ะครับ เขาถามขึ้นด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ แล้วแกจะให้แม่ทำยังไง แม่จะปล่อยให้แกถูกผู้หญิงคนนั้นลากไปอยู่เมืองกรุงอย่างนั้นหรอ แกคิดว่าแม่จะอยู่ยังไงถ้าไม่มีแก แต่แม่รู้ไหมครับ ว่าผมรักกระแตนะครับแม่ คำพูดของทวีทำให้คุณนายเพนชะงักไปครู่หนึ่ง แต่เธอก็รีบพูดสวนกลับในทันที ลูกเอ้ย ความรักของผู้หญิงคนหนึ่งน่ะ มันกินไม่ได้หรอก แม่นี่แหละคือคนที่รักแกมากที่สุดในชีวิต ไม่มีใครรักแกเท่ากับแม่ จำไว้ ทวีไม่ได้ตอบอะไร เขาทำได้เพียงแค่ลุกขึ้นและเดินไปที่หลังบ้าน ยืนมองท้องฟ้าสีเทาที่เหมือนกับอารมณ์ของเขาในตอนนี้ หลังจากการจากลาไปในเช้าวันนั้น กระแตก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เมืองกรุง แม้จะเต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่เธอก็ไม่เคยปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความเสียใจ ชีวิตในเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยความท้าทาย แต่เธอก็พบว่าตัวเองนั้นเติบโตขึ้นทั้งในด้านความคิดและความเข้มแข็ง ไม่นานนัก กระแตก็โชคดีได้พบเจอกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่ทำงานในบริษัทเดียวกัน เขาเป็นชายที่มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ และพร้อมจะสร้างอนาคตไปพร้อมกับกระแต ไม่เพียงแต่พูด แต่เขานั้นลงมือทำจริง ส่วนทวีก็ยังคงอยู่บ้านกับแม่ ใช้ชีวิตแบบที่ถูกกำหนดไว้ โดยไม่กล้าหลุดพ้น ชีวิตของเขาเหมือนเข็มนาฬิกาที่หมุนไปอย่างช้าๆ แต่ไม่เคยเดินหน้าไปสู่อนาคตที่แตกต่างเสียที